Action
เอาแบะเอาแบะเอาแบะ
มาเร็วเร็วดิ
ต้องไว้ดิสองคนนี่ยอม
จับตรงไหน
ตรงปลายเท่านั้น
นี้ไม่ต้องไปจับใกล้
ไม่งั้นมันไม่งั้นมันไม่มีแรง
ไอ้เงี้ยมึงจับอย่างเงี้ยเนี่ย มันก็โดนกับฟันได้ แห้งๆไว้เห็นไหมอย่างเงี้ย แล้วก็บิดเนี่ยทีนี้มันบิดเราต้องเราต้องบิดตรงนี้ มันบิน นะ อย่าไปจับงี้ อันตราย ไกลๆจับไกลๆนะครับจับไกลๆอย่าไปจับใกล้ใกล้นี้มันได้แบบเนี้ย มันฟันได้อยู่จับตรงนี้จับไกลๆบิด ล็อกเอาแบบเดินล็อกเนี่ยล็อกปั๊บบิดเนี่ยมันจะลงทันทีเห็นไหม พอเสร็จปั๊บเนี่ยตัวเนี่ยอย่าเพิ่งปล่อย ทีเนี้ยไอ้ตัวนี้ปล่อยได้สองตัวปล่อยได้ พอ ปล่อยปั๊บเนี่ยมันจะหลุดนะครับหลุดปั๊บหลุดปั๊บเนี่ย เข้าค่อยๆเข้า จับไว้นะ ไอ้ตัวนี้ จะต้องมาใส่เครื่องหักการคือกุญแจมือ การใส่ ใส่ปุ๊บเนี่ยพอแล้ว ที่เราตรวจค้นดิ สุดท้ายคือตรวจค้น ครับเยี่ยมจำไว้นะครับ ลึก
เอาใหม่เอาแห้งๆ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โยโย เอออยู่เนี่ยเอาตัวนี้ดึงประคองไว้ดึงประคองไว้อะทำไมเรา การการควบคุมประคองไม่ไปเอาแต่
เอ้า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 เอามัน เอามัน
เออ
โอ้โห
บิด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  ทำไม่ได้
เตะไว้เตะไว้
เอาพอมันปั๊บปั๊บฟังแพ้ฟังแพ้ปั๊บเนี่ย เราใช้ตัวเก่าต้องพอปั๊บเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือปั๊บล็อกเลยปั๊บ มันจะได้เปลี่ยนละที่นี่มันได้เปลี่ยนละอ่ะ เด็กปั๊บบิดเพราะว่ามันมันบิดไปได้บิดปั๊บ ลุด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 ปั๊บ ยกเลยยกยกออกเลยดึงมาดึงออกมาดึงไหม ใช่
ค่อยหลังค่อยหลังค่อยหลังเอาค่อยหลัง
เออเอาเอาเอาเข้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 าล็อกล็อกแขนนี่ออก
เออ เบิร์ดลวกเส้นมาได้ละเบิร์ดเบิร์ดลวกเส้นมาได้ละ
เออ เข้านี่ล็อกแขนนี่เอาเอาเอาแขนแขนล็อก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 แขนเข้าแขนแขน เนี่ย เนี่ยเออเห็นไหม เรื่องของคน
เอ้าเอ้ามีเสียงตัวกะ
ดึงดึงเออดึงดึงดัน เออ ปล่อยเลยปล่อยลงเลย เขี่ยไปก่อนเอาติดเขี่ยไว้เออ ดึงออกมาเอาเดินออกมา ปุ๊บ อันนี้ผมปล่อยปล่อยปล่อยแขนเลยดึงออกมาเลย
ขาออก
อ้อมเพียเอาอีกฮะ
ขาออกขาออกเลย
ล็อกไป
ขึ้นควบ
ขึ้นครบร้อยละ
ขึ้นโคก ขึ้นครอบ ขึ้น
โอเค จบ